สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่เซ็นทาราซันไรซ่า เรสซิเดนซ์และสวีทศรีราชานะคะ
นี่บริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณด้านใน จุดเช็คอินนะคะ ด้านหน้าบริเวณเช็คอิน มีน้ำบริการให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ เข้ามาจากประตูแล้วก็จะเห็นเตียง king size เลย ตรงนี้ ที่นี่เขาแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ นี่บริเวณห้องนอนนะคะ จากห้องนอน อืม อันนี้ก็เป็นมุม น้ำ ชากาแฟ ตู้เย็นเล็กนะคะ เขามีน้ำมาให้สองขวด อืม อันนี้ก็ ซิงค์ ล้างหน้าล้างมือ ส่วนตรงนี้ก็ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ มีร่มให้ แล้วก็ มีตู้เซฟ นี่ก็แบ่งโซนแยก เดี๋ยวพาไปดูโซนห้องน้ำ อันนี้โซนอาบน้ำฝักบัวนะคะ อยู่ห้องนี้ เขาแบ่งโซน ส่วนตรงนี้ ก็ นี่ค่ะ ชักโครก โซนให้แยกให้ห้องน้ำอาบน้ำแยกกัน ผ่านจากมุมห้องนะคะ ก็มีโซนนอกระเบียงให้ นี่ ส่วนด้านนอก ฝั่งโน้นก็ จะเป็นทะเล ไม่รู้เห็นกันไหมนะคะ ตรงนั้น ริมทะเล
ค่ะ ห้องพักนะคะ เราจองผ่าน Agoda นะ เราจองพร้อมอาหารเช้านะคะ คืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่ถ้าไม่รวมอาหารเช้าก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนราคาก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นแล้วแต่วันนะคะ ก็ลอง search เข้าไปดูข้อมูลกันได้
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสระว่ายน้ำกัน เดี๋ยวเราจะเดินไปสระว่ายน้ำกัน บริเวณสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเด็กนะคะ อยู่ด้านหน้าเลย เปิดสระโฟมให้เด็กเล่นด้วยนะคะ ส่วนเด็ก น้องๆชอบใหญ่เลย
อืม
ตายมีอ่างอีกเดี๋ยวเรามีนอนด้วยนะ เดี๋ยวไปนอนตรงอ่าง
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นสะพานกันนะ ดูวิว แต่ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ตกดินไหม เห็นเรือด้วยนะ บรรยากาศดี ห้องฟิตเนสก็มีนะคะ นี่ก็ ห้อง ให้เด็กเล่นก็ใช้คีย์การ์ดแล้วก็เข้าไปนะคะ นี่ก็มีเครื่องเล่นให้เล่นเหมือนกัน อันนี้ก็ห้อง กิจกรรม โซนให้เด็กเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ก็ใช้คีย์การ์ดคีย์เข้าไปนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศดีมากตอนเช้าวันนี้ ตอนเช้า คนจะไม่เยอะนะคะ มาว่ายน้ำรอบเช้าอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง แม่สดชื่นไหมตอนเช้า
คือแรง
อ่า
อากาศดีเนาะกำลังดีนะ
บรรยากาศดี อ่าฮะ ตอนเช้ากำลังดี ใช่ เนี่ย
นี่ไง
ตอนเช้าๆรู้สึกเหมือนแบบได้เหมาสระนะ เล่นน้ำ
ดี
<laughs> คนยังไม่มา มีจักรยานฟรีนะคะ ให้ปั่นตอนเช้า บรรยากาศดี แดดไม่ร้อน สนุกไหม กิจกรรมครบเลย มีสั่งอาหารเที่ยงถึงห้าทุ่มนะคะ สปาเขาก็มีนะคะ สิบโมงถึงสามทุ่ม ห้องอาหารเราอยู่ชั้นแปดนะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่ามีอะไรทานบ้างนะคะ มีขนมปังนะคะ ครัวซองก็มี ขนมปังปิ้งก็มีนะคะ เอามาปิ้งเองตรงนี้ พวกเนยนะคะ พวกแยมตรงนี้ก็มีนะคะ นี่จะเป็นโซนขนม อันนี้ก็เป็นชากาแฟนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีเครื่องใส่ อันนี้ก็โซนสลัดบาร์นะคะ ก็จะมีนะคะ น้ำสลัด อันนี้ไข่ดาวนะคะ ไข่ต้ม พวกเบคอนนะคะ ไส้กรอก นี้ก็พวกเส้นพาสต้านะคะ น้ำซอส อันนี้เป็นพวกขนมจีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาถั่วหมู น้ำยาป่า นี่น้ำยากะทินะคะ อันนี้ก็เส้นขนมจีนแล้วก็พวกผักนะคะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้ สั่งเขาทำได้นะคะ ตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวย ข้าวผัดไข่ อันนี้ก็ยากิโซบะ ผัดผักรวม อันนี้ซุปไก่มันฝรั่ง แล้วก็แกงเผ็ดมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุป ถ้าอยากสั่งเพิ่มพวกไข่ม้วนนะคะ ไข่ข้นก็สั่งพนักงานทำได้นะคะ อันนี้โซนของเด็กนะคะ ก็จะมีนะคะ ข้าวผัดแล้วก็อันนี้ไก่ นี่ก็ผลไม้นะคะ มาไหม
เดี๋ยวมีเส้นมาม่าด้วย
นะ อือหือ อย่างแซ่บ ดูเลย เรากินด้านนอกนะ เห็นวิวทะเลเลย อันนี้โซบะ อืม เหมือนทำให้เด็กทานได้ด้วยอ่ะ ไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากอ่ะ รสชาติแบบละมุนละมุนอ่ะ อืม สวย อืม วิวดีนะตอนเช้า บรรยากาศ ไงออสอร่อยไหม กินกับวิว
ลมเย็นไม่ร้อน
ลมเย็น ขนมจีน ไม่เผ็ดมาก ก็อร่อยอ่ะ ความละมุนละมุนนะนะ ต่อนะคะด้วย ก๋วยเตี๋ยว วิวชั้นแปด หลังทานข้าวเสร็จนะดูวิว นี่ก็จะเป็น
ลอยศรีราชา
ข้างล่างที่เด็กไหน อ๋อ ตรงนั้นก็จะเป็น เกาะลอย ใช่ ค่ะ จบคลิปกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวโรงแรมที่พักเซ็นทารานะคะศรีราชา ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย